แต่อย่างนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุโขสุขคนค่ะ เบิร์ดทุกหม่องทุกบอนค่ะวันนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะพาพี่น้องมาพบมาพอ
ยานโลด
การผสมพันธุ์นะคะงัว
นี่อันนี้เนาะ
รุ่นรุ่นค่ะพี่น้อง แลนน้ำวสันนะ <laughs> มาเพิ่งว่าใหญ่ว่างามค่ะ ตัวนี้แหละค่ะพิเศษนะคะ ตัวนี้ละปุ๋ยมักแห้งๆมักตัวนี้ละพี่น้อง
ง่ายเนาะลูกของเขาเถอะ
ฮะ ได้
ตอนนี้กำลังสีลงรถค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
มาหาสาวค่ะมาหาสาวสมแท้สมจริงค่ะ
ลูกเลี้ยงไหมาน้าตุปุติสิ
พอพันธุ์แบบงามนะคะ
ส่วนตุปุติปิ
ปุ๋ยเป็น เอฟ ซี เลยได้อพี่น้อง
เอาหัวมาให้แล้วนี่
เฮ้ย
น้องกับหอยน้องยังไง
สวัสดีค่ะ
แตกคือพอได้ชื่อเขาก็แตกอยู่นี่ ย่านมันมันย่านยังไงย่านซื้อฉีดยาคุ้มฉีดยาสองเที่ย
อืม
ไฟของข่อยมันเป็นเนี่ย
โอ้โหมันคือหาวอย่างนั้น ตัวเถือเกลือนนั่น
อืมลูกเพิ่นนี่
<laughs>
อัน แต่ละเหลนงามงามดาเป็นจนนั่นจมเอ้ยเล่เอ้ยเล่มันว่ามันก็ซอยเหลือเบิดขี้ในท้องมันก็เบิดฟัง คือจังไหนล่ะแม่สมมาใหม่เนาะมันว่า
ผู้ใดก่อน
บักนาด เป็นนาที่เฮือนน่ะนะใส่สมมาใหม่แม่
โอ้โอ้
กำลังเป็นทหารนอเฮ็ดที่หลีอยู่
ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว จ้า
บ่ไหวปานใดดอกคน แต่เดียวบ่ เอาฝาก เอาปลาหอยเน่ามันบ่ให้กิน มันข่อยซื้อมาเลี้ยงอยู่ ซื้อมาแปดสิบโต
โอ้มันคือหวนแถวโอ้ฝุ่นจะพูดพูด
บ่ขอบเสือเนาะ
<laughs>
มันตีงดูว่ามันสิได้เอาเขาซอก
อืม
แล้วก็บักนี่นี่คือบ่ยาก
มา
รักเรา
มันมาตอนนั้นมันไหวเนาะ ภาพก็โหลดมันได้เลยตัว อันนี้น้อยๆนายๆอยู่
อืม
แล้วก็เอาดอกใจเย็น
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นลูกเพิ่น
มีปลาอยู่ นี่หยังกบบ่ นี่ นี่ตัวเดียวบ่สิดิ้น
รุ่นว่าสันเนี่ยพี่น้องเอ้ย คลอเคลียคลอเคลีย
ใช่เด้เสือ มันเป็นนั่นอยู่หางตุ่มเดียวของข่อย
มันเป็นหยังดอกเศร้าเลย แม่ขึ้นมาเอาจักว่าอยู่
บ้ามัน
ยังดิ้นอยู่
ไว้เด้คันบ่เชิงมันสิ
เพราะว่าสวงบ่ายมันจะ
เพราะว่ามันบ่ได้ซ้อมบ่งัว
สวงบ่ายมันจะ ค่อยซื้อมาลง
อืมยิงเขียวอะ
แต่ละสิบโต ว่าเขาก็ จำปีมือจำเหรียญเหรียญสิบ
ขาดหาเนี่ย
หมูเนี่ยฝากให้
ชิงน้องน้อยชิงน้องน้อยพี่น้องค่ะมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งมาชมค่ะ
ยามพอได้ฝาก
อือ
ตาย
หืออือหือ
บ่ได้ง่ายดอก เมียนดิน งัวตัวนึงอยู่เฮียนอยู่หน้าก็คือ จับสิดิ้นสิตาย
บ่มักเลี้ยงแดงบ่มึง
บ่บ่อย่างนี้มันดี
นี่
ใช่อยู่
ตัวอย่างเรื่องมัน
เป็นมื้อเช้านี่บ่บ่บ่
มอลงที่ เขาก็ขึ้น
มามา
<laughs>
สีหัวใหญ่มา
อืม
เปิดตรงคือกันกับหัว ฮะ กันกับหัว แดง
มันอยากอันนี้เนี่ยจักหน่อยค่ะ มัน
ท่านว่าอยู่ดี
ซื้อหยังเกาะ
ว่าอยู่
<laughs> ซื้อท่านว่า <laughs> ใช่ มกรากุมภา
ๆท่านว่าต้นออกจากท่านว่า
<laughs> โอ้สามค่ะซ้อนสามซ้อนสาม <laughs>
บ่ได้ง่ายดอกครับ ถ่ายคลิป
เอ้ว เอ่อขออนุญาตเหี่ยวก่อนค่ะช่วงนี้ <laughs>
เพราะว่าคนไทยที่ส่งไทยง้อเชิงกันเป็นอีกประเทศหนึ่งดิ
เป็นอีกประเภทไหนจะบอกปากเด้อ
มันเป็นลมแปลกๆ
<laughs> เป็นประเภทไหน
ประเภทมักไทย
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นแห้งก็เป็นหัวเมียนก็น่าว่า
ยังยัง ช่วงบ่ายผมสิขึ้นอีก
มันมันแต่หมู่บ้านนี่กินได้งัวตัวนี้
บ่ได้เห็นมื้อเช้านี่คือจั่งใด
เห็นเมื่อเช้านี่เนี่ยจังว่า
บ่อันอันข้าวแรงมาเห็นอยู่
เขามา เห็นอยู่
เออ
มันสิรุ่ง
บ่เราก็
น้ำมันออกแต่เมื่อวานนี้เห็นเหี่ยว
แม่นครับทางออกออกอยู่คือมื้อนี้เราก็ขึ้น
โอ้
ขึ้นมันตั้งแต่เริ่มต้น แม่น ขุนเต็มเต็มมันหนาที่ห้องอันนั้น
อืมนี่ค่ะรี รูปร่างสรีระใหญ่โตมโหฬารมหึมาค่ะ รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้เลยค่ะพี่น้อง
หน่อยนี้เนาะนี่นี่
มันได้ลูกจักตัวแล้วแม่
นี่เพื่อนนี่นี่
ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นบ่เต้นดองๆนั่นบ่
ขันนอกมันน้อยสิ
ไม่ลูกมันอยู่บ่
นี่เพื่อนหลัง
คือลูกอีอยู่ในคอก
ลูกนี่ไม่พอ
ขันนอก
บ่เอาอันนี้
บ่มีลูกบ่กัน
ลูกมันไปไส
ลูกมันอันป่วย
เออนี่เนี่ยบอกแข็งแข็งห้นา
โอ
ป่วยมันตาย
ตัวหนึ่งเราไปอย่างเงี้ย
โอ้ตัวที่ตายนั่นบ่ค่ะโอ้
มันลูกมัดเลย
เนี่ย
เอ้ามันมันได้จักอันนี้มันคือขึ้นไวแท้
โอ้ยว่า อยู่ตลอด
สามเดือน
ขันนอกมันน้อยๆสิเงี้ยมัน
ลูกมันนั่นบ่โอ้
ใหญ่
สามเดือนก็แม่มันก็ขึ้นอีกล่ะอืม
มันมันตัวนั้นก็อันมันก็อันว่าแต่ลูกได้สองสามเดือนมันขึ้นอยู่ได้งัวคอก
โอ้ ค่ะ โอ้
ว่าหากินดีสมบูรณ์นะ
บ่บ่ค่อยโดนจักเทื่อมันแต่สองสามเดือน
ค่ะ โอ้
ม่วงหนายังผ้า
ไวเนาะ
อืมมันมันมาสิงัวโตบ่แม่นเขาจะว่ามีแต่งัวล่าตัวเนี้ยขึ้นไวปานนี้
มีอะไรไม่แย่ ไม่หนา
<laughs> จังว่า
อ่าอันนี้มันก็
ค่ะสองสามเดือนก็ขึ้นอีกแล้วว่ามันก็อยู่ทางได้ลูก <laughs> เนาะ
คือว่าไปสั่น
อยู่ทางสมบ่ลูกแล้ว
อันอันแม่แม่มันน่ะก็ท้องใหญ่ได้นั่นลูกมันก็ แม่มันก็ท้องห้าเดือนแล้วได้นั่นตัวอยู่ในท้อง
ค่ะ โอ้ โอ้
มันก็ออกเดือนธันวาหมอนี่แต่ว่าแม่มันนั่นอยู่ว่ามันสิฮอดห้าเดือนแล้วว่าซั่นแม่มันท้อง
ประมาณ
จ๊ะเอ๋
มันสมมาได้นั่นแม่มันนั่นกำลังอันนี้จักหน่อยก็ให้ลูกเต้านม
อัดไปโลดอัดหัวอาหาร
สมดูหลายก็ที่ตนตาแต่มันออกที่ตน
<laughs>
ยามมันเจ็บท้องออกจะได้ต้นในตนคือคนเลย
เออ เออ
ตัวสิออกได้เขาก็ได้
อืม
ถ้าได้ตนคือหยัง
ไปแล้วเว้ยนี่ ไปแล้วดิ
เดี๋ยวจะเข้าไป
บ่ได้ง่ายเนาะคันเนี่ย
คือบ่เอาใจอันนี้ให้มันอันบ่ให้มันดีดแน่
มันบ่มักใส่ซองมันจักบ่ถึง
ลำไยนี่บ่ว่าบ้านไส
เราเรียกลำไยยกคน